คนที่ไม่ได้ปฏิบัติธรรมคนนั้นน่ะ ยังไม่รู้ตัวเองป่วย แต่คนที่ลงมือในการขวนขวายในการสวดมนต์เดินจงกรมนั่งสมาธิฟังธรรมจากครูบาอาจารย์ คนนั้นรู้ตัวเองแล้วว่าตัวเองป่วย และกำลังบรรเทาความป่วยของตัวเองอยู่ กำลังรักษาความป่วยตัวเองอยู่ คนที่รู้จักว่าตัวเองป่วยคนนั้นเริ่มตื่นแล้ว เริ่มเสด็จเริ่มตามเสด็จของพระพุทธเจ้าแล้ว แต่สตินี่แหละมันทำให้กันไม่ได้เราต้องเป็นคนพัฒนาตัวเอง ต้องฝืนตัวเอง ต้องต่อสู้กับอารมณ์ของตัวเอง ต้องต่อสู้กับความเหนื่อยยากลำบาก ต่อสู้กับร่างกายของตัวเองกายนี่แหละคือมาร ความคิดนี่แหละคือมาร อารมณ์นั่นแหละคือมาร ขันธ์นั่นแหละที่มันกล่อมเราอยู่นั่นแหละมันคือมารทั้งหมดเลย ความคิดสังขารปรุงแต่งความทรงจำเราต้องต่อสู้กับมารน่ะ ต้องอาศัยกำลังเนี่ยคือศรัทธาที่มีต่อพระพุทธเจ้า ทุ่มลงไปอย่างสุดตัว มันถึงจะต่อสู้กับมารถึงจะเห็นหน้ามารนะ ไม่งั้นก็อย่าหวังเลยแหละนะมันไม่ใช่การลูบๆคำๆมันเป็นการทุ่มลงไปทำจริงๆนี่นะ เอาดีๆนี่นะ โซน่ะนะโซน่ะนะ ทุ่มลงไปอะทุ่มเทลงไปอะนั่นแหละกำลังของอินทรีย์พละจึงจะสมบูรณ์ ทุ่มศรัทธาลงไป ต่อพระพุทธเจ้า พระธรรมของพระพุทธเจ้า ทุ่มศรัทธาลงไปวิริยะกำลังที่เกิดขึ้น สติมันก็จะตามมา สมาธิก็จะตามมา ปัญญาแท้ก็จะตามมา แล้วเราก็จะเชื่อพระพุทธเจ้า เราก็จะเห็นตามพระพุทธเจ้าอย่างไม่สงสัย โดยที่ไม่ต้องอาศัยผู้อื่น รู้ด้วยกำลังของตัวเอง เห็นด้วยตัวเอง นะไม่สงสัยเลยแหละ มัน เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับพระพุทธเจ้า โดยที่ไม่ได้สงสัยอ่ะ นั่นแหละคือธรรมะ